หัวข้อหลักในวันนี้มี สี่ เรื่องนะคะ ทั้งตัวละคร collab จาก Triangle Strategy สอง ตัว แล้วก็วิเคราะห์แบนเนอร์ ห้า กันยายนนี้ รวมทั้งกิจกรรมพิเศษของ Razer Gold ถ้าพร้อมแล้ว This is the answer ตัวละครแรกเธอคือ Frederica นักวิชาการผู้ใช้เวทไฟนะฮะ โดยค่า stat พื้นฐานเนี่ยจะออกแบบทรงเนี่ยคล้ายๆมอรูตัว Non Limited ใช่ไหมล่ะ แต่มีความสวยงามที่พลังโจมตีเวทนั้นน่ะสูงกว่าและ speed ก็ค่อนข้างจะโอเคด้วย แต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะ speed ของ Frederica เนี่ยจะต้องต่ำกว่ามอรูนะ เพื่อที่จะทำให้เธอสามารถ nuke damage ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ skill น่าสนใจของ Frederica ที่เอสได้วิเคราะห์แล้วส่วนใหญ่จะเน้น combo กับการเผาไหม้เป็นหลักนะฮะ ซึ่ง skill ที่การันตี debuff เผาไหม้ง่ายๆ ก็จะมีเวทไฟตัดโล่เดี่ยว สอง hit เวทไฟหมู่ สาม hit ที่คาดว่าแรงที่สุด และก็มี nuke เดี่ยวไฟที่ nuke ทีรุนแรงมากหากเป้าหมายติดเผาไหม้ครับ skill ไม้ตายของเธอนี้ก็จะเป็น nuke หมู่ที่รุนแรงมากแค่ฮิตเดียว และถ้าศัตรูที่โดนอ่ะติดเผาไหม้ก็จะโดน damage จากท่านี้ได้รุนแรงมาก แต่ข้อเสียที่รุนแรงมากก็คือตัวผู้ใช้เองอ่ะก็จะโดนห้ามฟื้นฟู บี พี ใน turn ถัดไป และมันจะไปผนวกกับ passive บางอย่างที่เธอจะโดนขยาย turn ตรงนั้นด้วยนะฮะ ส่วนตัวน่ะใช้แค่ครั้งเดียวในชีวิตก็พอเลเวลเก้าไม่ต้อง ยู สิบนะ passive ของเธอเนี้ยนะฮะสำหรับ หนึ่ง ดาวเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่ม damage ไฟบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วขยายสถานะผิดปกติอย่างพวกเผาไหม้ได้อีกบวก หนึ่ง turn นอกจากนี้ถ้ามีศัตรูที่ติดเผาไหม้ก็จะทำให้เพื่อนแถวหน้าได้รับพลังโจมตีเวทและ damage เวทบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม ประดับ Awaken สี่ของเธอข้อดีก็คือมีการแจกเผาไหม้ในสาม turn แรก ซึ่งอาจจะมองว่าเป็นข้อดีแต่บางด่านก็อาจจะไม่ได้ใช้ประดับตัวนี้ เพราะเดี๋ยวจะเป็นการ overbreak เกินไป แต่มีสิ่งที่น่าสนใจสำหรับการเล่นทีมเวทล้วนแถวหน้านะ ก็คือถ้าศัตรูมีการติดเผาไหม้แล้วก็จะทำให้เพื่อนแถวหน้าได้พลังโจมตีเวทบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนผู้ใช้ก็จะมี Frederica และก็ตัวเวทอื่นๆที่สามารถใช้ได้นะครับ ของสวมใส่แนะนำสำหรับ Frederica นะครับ ถ้าเป็นสายเปย์หลักๆจะใช้แค่ประดับของ Frederica แล้วก็ เอ สี่ ตัวที่สองจริงๆของแง่ลาโก้เป็นของเอลิซาดีกว่า เพราะว่า passive ของ Frederica มันมีขยายสถานะผิดปกติบวกหนึ่ง turn อยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องใช้ของลาโก้เลยขออภัยเป็นอย่างสูงนะฮะ ส่วนอาวุธสำหรับโลกคนเป็นกับโลกนรกเนี่ยมันจะมีข้อแตกต่างกันนะ ถ้าใช้พวกโลกคนเป็นก็คือใช้ Fortune ก็จะเน้นไปที่สายของ Pillar of Fire ส่วนถ้าเป็นโลกนรกก็จะใช้ Pillar of Fire เหมือนกัน แต่จะเน้นไปที่การลด cost ทดแทนกับการเพิ่ม Damage Cap ครับผม สำหรับ top สาม ของตัวละครสายโจมตีไฟที่นิยมมากที่สุดยังไงก็ต้องเป็นท่านไซรัสรองลงมาด้วย Frederica และมอรูแค่ สาม ตัวหลักนะฮะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเวลาจัดทีมอ่ะจะใช้ตัวยิงไฟอยู่แค่ สอง ตัวนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะมี buffer อย่างโซลอนอีก หนึ่งคน ซึ่งยังไม่รู้ว่าเขาจะมาเมื่อไหร่ก็อย่าลืมติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะครับ ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าสำหรับคนที่มีงบมหาศาลก็อาจจะแนะนำว่าให้ เอ สี่ Frederica ไปเลย เพราะยังไงประดับมันก็อาจจะได้ใช้ในหลายๆกรณีหลายๆด่านที่จำเป็นต้องพึ่งพาประดับตัวนี้นะฮะ แล้วก็ส่วนตัวเนี่ย S ให้ Tier S เพราะยังไงก็เป็นไฟที่ยิงเก่งที่สุดคือเก่งกว่ามอรูเลย เผลอๆอาจจะเก่งกว่าท่านไซรัสด้วยซ้ำ เพราะว่ามันมีท่าขยาย potency ด้วย แต่คอนเทนต์สำหรับพวก เอ็น พี ซี ในโลกคนเป็นกับโลกคนตายเนี่ย อาจจะพบใช้ได้น้อยแม้แต่ arena ก็เช่นกัน แต่ความลับบางอย่างที่เอสยังไม่ได้บอกก็คือ ถ้าเป็น Adversary ใน Codex of Salvation ทีมไฟน่ะใช้เยอะมากนะเธอ อันนี้คือความจริงเอสไม่ได้โกหก นอกจากดาบ หอก มีด แล้วก็น้ำแข็งแสงเนี่ย ไฟเนี่ยก็เป็นทีมที่ขาดไม่ได้เลยจ้า คนสุดท้าย Roland นักค้าผู้ใช้หอกนะฮะ ซึ่งมีค่า stat พื้นฐานที่พลังโจมตีกายภาพนี่ก็ใกล้เคียงกับฟิโอเล่เลยก็ว่าได้นะ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนละคลาสก็ตาม และ speed ที่ค่อนข้างดีมากเลย สามร้อยห้าสิบ ซึ่งมันเยอะกว่าริชาร์จอยู่ประมาณ ยี่สิบ หน่วย ซึ่งตรงเนี้ยต้องระวังให้ดีนะ ถ้าจะให้ริชาร์จเป็น buffer หลักแล้วก็ speed ของโรแลนน่ะจะต้องน้อยกว่าริชาร์จ อันนี้สำคัญมากเลยนะฮะสำหรับการปั้นโรแลนนะครับผม skill น่าสนใจของโรแลนเนี่ยจะมีความสำคัญบางอย่างที่ต้องใช้ buff Opportune Attack ซึ่ง buff เนี้ยมันจะมีผลเมื่อการสลับของโรแลนเนี่ยจากข้างหลังมาข้างหน้าเพื่อที่โรแลนเนี่ยจะได้ Attack เขาบวกหนึ่งจาก skill นั้น อันนั้นคือหมายถึงการเพิ่มฮิตจากท่านั้นแค่บางตัวนะฮะ ซึ่งหลักๆที่ใช้กันก็จะมีหอกหมู่ที่สามารถลดพลังป้องกันกายภาพแล้วก็ลดต้านทานหอก ซึ่งตีเสร็จก็คือตีจากข้างหลังนะ ก็จะเป็นการตีสองฮิตแล้วก็กลับมาข้างหลัง ซึ่งท่านี้เป็นท่าเปิดที่ใช้บ่อยมาก และจากนั้นอ่ะพอจะ nuke อ่ะก็จะมีสองท่าที่แนะนำเลยก็คือ Lance Hurl ที่เป็น nuke เดี่ยว และท่าตีจากข้างหลังก็จะเป็นการ nuke เดี่ยวสองฮิตแทนการ nuke หนึ่งฮิต แต่ถ้าที่แนะนำจริงๆ และใช้บ่อยมากคือ Flash of Steel ซึ่งเป็นหอกหมู่ สี่ ฮิต แต่ถ้าตีจากข้างหลังมาข้างหน้าก็จะเป็น ห้า ฮิตฮะ ซึ่งท่านี้ใช้บ่อยที่สุดครับ skill ไม้ตายของเขานะครับ หลังจากที่ใช้ Flash of Steel เนี่ยเบรกเขาสำเร็จแล้วอ่ะท่าต่อมาที่จะใช้ใน turn ต่อไปก็คือการใช้ ulti นะฮะ โดยการที่จะแจกต้านทานหอกใส่ศัตรูคล้ายๆกับเคอร์เจสเลยนะฮะ และจากนั้นก็จิ้มใส่ศัตรูที่โดน debuff นั้นด้วยหอกเดี่ยว สี่ ฮิต ซึ่งท่านี้เป็นท่าที่ใช้ปิดเกมอีกฝ่ายได้ดีทีเดียว ซึ่งแนะนำว่าให้ ยู สิบ จะดีที่สุดนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งโรแลนด์จริงๆแล้วอ่ะเน้นเป็นเบเกอร์นะฮะ ไม่ได้เน้นเป็น nuker ครับผม น่าเสียใจจริงๆ passive ที่น่าสนใจของโรแลนนะฮะ อย่าง Opportune Attack เนี่ย มันจะมีผลทำงานบางอย่างนะ เมื่อถูกสลับจากข้างหลังมาข้างหน้า มันก็จะได้ค่า stat จาก passive ต่างๆ ที่น่าสนใจมากและทำให้ damage ของโรแลนดีขึ้น ซึ่งหมายความว่าโรแลนน่ะต้องตีจากข้างหลังมาข้างหน้าจะดีที่สุดนะฮะ และถ้าสามารถตีแล้ว move again มาข้างหลังได้ จริงๆ ภาษา Fire Emblem เขาเรียกว่า hit and run นะเนาะ เออ นั่นแหละ ประมาณนี้แหละ ก็จะทำให้โรแลนน่ะ combo passive Opportune Attack ได้ดีขึ้นนะ แล้วก็ passive อันที่สองก็คือไปมีโอกาสสูงนะ ที่จะทำให้ศัตรูที่โดนฮิตจากโรแลนนั้นน่ะ ติด passive ต้านทานหอกด้วยนะ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือถ้ามันไปผนวกกับเซอร์น่าเนี่ย มันจะทำให้ผสม polearm rest down ได้ถึงลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็เป็นไปได้ครับผม ประดับ Awake สี่ของโรแลนเอสขอสารภาพได้เลยว่ามันค่อนข้างที่จะเห็นแก่ตัวมากเลยก็ว่าได้ ซึ่งทำได้แค่โรแลนคนเดียว ซึ่งส่วนตัวถ้าเอามาปลดเพื่อ เอ สี่ ไม่แนะนำอย่างยิ่งครับ อุปกรณ์สวมใส่ของโรแลนถ้าเป็นกรณีประดับนะฮะ Awake สี่ ก็จะมีแค่ของโรแลนกับ เอ ทู ที่น่าใช้ รองลงมาก็จะเป็นของบาลัดควบคู่กับคาส ในส่วนอาวุธของโลกคนเป็นอย่าง Fortune ระดับ สาม เนี่ย ถ้า Enchant ที่แนะนำที่สุดก็ต้องเป็น Flash of Steel เพราะยังไงเน้น multi hit จะตีแรงได้ดีกว่าเน้นฮิตเดียวที่ได้ติด cap เกินมาอยู่ที่ เก้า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 ห้า ตัวนะฮะ หรือแม้แต่อาวุธโลกนรกอย่างทรอนเนี่ย ก็ยังต้องใช้ Flash of Steel เช่นกันครับผม ส่วน top สามของสายโจมตีหอกยอดนิยมได้แก่ พิทเฮาเซอร์พ่อรูปหล่อหน้าโจรของเอสนั่นเองนะฮะ แล้วก็มีโรแลนด์กับโดโรเทียนะฮะ แต่อนาคตโดโรเทียอาจจะตกอันดับด้วยตัวละครหนึ่ง ซึ่งมีค่าเป็นตัวโจมตีหอกอันดับสอง นอกจากนี้ buff สำหรับทีมหอกก็จะมีสองตัวละครก็คือริชาร์ดที่มาแล้วแล้วก็รอโซลอน ซึ่งโซลอนจะทำหน้าที่เป็นเบเกอร์ได้ดีกว่าโรแลนด์ครับผม ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าถ้าจะปั้นโรแลนด์อ่ะเอาแค่ ยู สิบ ก็พอนะ ไม่ต้องเอาเวกมากขึ้นหรอก เพราะว่าเดี๋ยวมันมีตัวหอกที่ดีกว่าโรแลนด์ ซึ่งหมายความว่าโรแลนด์หน้าที่จริงๆของเขาก็คือไปเน้นเบเกอร์จะดีกว่า แต่ที่เอสใส่รายละเอียดว่าเป็น Attacker เพราะว่าถ้า skill บางอย่างของโรแลนด์เนี่ยมันเข้าข่ายว่าเป็น Attacker แต่บทบาทหลักของเขาอ่ะมันเป็นเบเกอร์นะฮะ โอเค ส่วน tier เนี่ยก็อยู่ที่ S นั่นแหละ แต่แต่ S จะให้ S ลบ เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ไม่จำเป็นต้องรีบหาหรอก เดี๋ยวรอเลออนมาเนี่ยก็จะได้ใช้อย่างแน่นอนนะฮะ ส่วนพวกคอนเทนต์หอกอ่ะจะบอกว่ามันอาจจะดูเหมือนน้อยนิดนะ แต่ถ้าไปดูใน Adversary ของ Codex of Salvation น่ะจะพบว่าทีมหอกเนี่ยใช้เยอะมากพอๆกับทีมไฟเลยครับผม วิเคราะห์แบนเนอร์หลังวันที่ ห้า กันยายนนี้นะฮะ นอกจากที่จะต้องเก็บวิโอลาหรือลินเนตเป็น ห้า ดาวตัวละครแรกเกิดใน ไอ ดี น้องใหม่ของคุณแล้ว คุณยังจะต้องเก็บ ห้า ดาวตัวที่สองนั้นได้แก่ไซรัส อัลเฟน โอฟิเลีย ทีเรียน หรือเซซีรีนะครับ สำหรับ Frederica และโรแลนนะ ถ้าไม่ได้พวกเขาอ่ะไม่เป็นไรหรอก ส่วนตัวเอสแนะนำว่าให้ข้าม เดี๋ยวมีตัวอื่นที่น่าเก็บกว่ารออยู่ในสัปดาห์หน้านะฮะ สำหรับพวกคุณที่ฟังมาจนถึงตรงนี้ เอสจะอธิบายตัวละครย่อยๆ ที่ต้องเก็บสำหรับสายฟรีนะ นั้นได้แก่ถ้าเป็นของออสเซล่าคุณจะต้องรอบาเจโล เนฟนี่ และเอริก้า แล้วก็ส่วนตัวละครไฟศักดิ์สิทธิ์ให้รอที่คานารีอย่างเดียวเลยฮะ ซึ่งเอสได้สเกลไว้แล้ว นี่คือ สี่ ตัวละครที่สายฟรีอ่ะใช้บ่อยที่สุด และเอสมองว่ามันใช้ได้กว้างและลงได้อย่างกว้างขวาง จากที่เอสได้ขับ ไอ ดี ท่านวานคนหนึ่งมาอย่างช่ำชองนะฮะ ส่วนถ้าเป็นสายเปนะ ถ้าคุณมีเปมีเปมากพอที่จะลงทุนนะ แต่อาจจะยังไม่ได้บอกนะว่าต้องเอาเวทเท่าไหร่ ก็แนะนำนะให้เก็บลินยู เลออน แล้วก็ทาร์ทรอต เอ็กซารอนเน่ แล้วก็ดีเทนา นี่เป็น ห้า ตัวต่อไปที่สายเปย์สามารถเก็บได้ถ้ามีทุนถึงนะครับ อ่า อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะ เดี๋ยวมีกิจกรรมสำหรับแคมเปญของ Razer Coin มาให้ present ก่อนที่จะทำการจบคลิปนี้ ถ้าพร้อมแล้ว This is the answer สำหรับวิธีการเติมเกม Razer Gold นะฮะ ก่อนอื่นเลยให้เข้ามาที่ Google พิมพ์คำว่า go razer หน้าตาเว็บแบบนี้นะฮะ ส่วนในกรณีที่ยังไม่มี Account เดี๋ยวเอจะใส่รายละเอียดไว้ในคำอธิบายวิดีโอนะฮะ ก่อนอื่นเลยเอจะเข้าเมนูไปที่นี่การเติมเกมกันก่อนเลยนะฮะ กดที่โปรไฟล์ตรงมุมบนขวานี้นะฮะ แล้วกดคำว่าเติมเงิน และจากนั้นนี่ให้กดเลือกวิธีการชำระเงินนะฮะ มันก็จะมีหลากหลาย ก็ให้เลือก Razer Gold PIN ซึ่งสามารถหาหาได้จากร้านที่เขาขายบัตรเติมเกม Razer Gold นะฮะ แล้วจากนั้นข้อสองให้นำพินที่ได้มาพิมพ์ในนี้หรือ หรือ Copy มาก็ได้นะฮะ อ่า และจากนั้นก็กดต่อไป แล้วก็จะมีการยืนยันนี่ ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ พอขึ้นทำรายการสำเร็จมันก็จะนี่ มันก็จะมี Razer Coin ที่เป็นแบบโกขึ้นมา หนึ่งร้อย แต้มนะฮะ ก็จะมีการสรุปไปสั่งซื้อตามนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยววิธีการสมัครเอสจะสรุปให้ในคำอธิบายวิดีโออีกทีนะครับผม สิทธิพิเศษสำหรับเกม Octopath Traveler Champion of the Continent เมื่อเข้าร่วมกิจกรรมเติมเกมของ Razer Gold นั่นก็คือรับ Ruby เพิ่มสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมโบนัส Razer Gold คืนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ และยังได้ลุ้นรับ Top Spender อีก สาม รางวัล ฉลอง collab สุดยิ่งใหญ่ Octopath Traveler Champion of the Continent Cross Triangle Strategy เมื่อเติมเกมด้วย Razer Coin Wallet ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบเก้า กันยายนนี้เท่านั้น สมัครและเปิดใช้งาน Razer Gold Wallet ได้รับคะแนนสะสม Razer Silver เพื่อแลกสิทธิประโยชน์และโปรโมชั่นอีกมากมาย ติดตามรายละเอียดได้ ดังต่อไปนี้ครับ หลังจากได้รีวิว Frederica และ Roland เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หวังว่าทุกคนจะนำประโยชน์จากรีวิวไปใช้ให้เป็นประโยชน์ และอย่าลืมสนับสนุนให้กับ Razer Gold ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคอนเทนต์หน้า สวัสดีครับ